เราครับว่าโอ้ยสสพรรคส้มเลือกไปแล้วเนี่ยไม่เห็นในพื้นที่เลยไปทำงานอะไรตรงไหนอยู่นะครับแต่เรารู้ฮะว่าสสพรรคเราทำงานกันหนักมากแต่บางทีประชาชนอาจจะไม่เห็นหรือเราไม่ได้มีหน้าเว็บไซต์หน้าใดด้านหนึ่งที่คอยรวบรวมผลงานของเขานะครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการลงพื้นที่ของเขาที่เราแสดงผลลัพธ์เป็นแบบ area base แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะทำอีกหน้าหนึ่งที่เป็นหน้า person base personnel base ก็คือเอาหน้าสสขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็กางลงมาตอนนี้ ขอบคุณครับปาล์มสวัสดีทุกทุกท่านนะครับจริงๆวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่โดมนะครับพี่ป้อมภาวุฒินะครับข้างหลังแล้วก็มีพี่แม็กธีรชาติมาด้วยนะครับก็หลายๆท่านก็เป็น ซี อี โอ นะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่ในวงการดิจิตอลแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับจริงๆหลายๆคนก็เคยร่วมงานในฐานะอาสาสมัครมาก่อนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้องสุกัสนะครับออมข้างหลังนะครับผมคงไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนนะครับก็ขอขอบคุณที่วันนี้มาร่วมงานด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเริ่มงานนะครับก่อนที่จะส่งไมค์ต่อนะครับให้พิธีกรสุดหล่อของพวกเรานะจริงๆปาล์มเองก็เป็นหนึ่งคนที่เคยเข้ามาร่วมงานกับพรรคในสมัยก่อนในฐานะอาสาสมัคร นะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับก็ทำงานกับพรรคมาจนตอนนี้กลายเป็นเรียกว่าเป็นสตาฟภายในพรรคนะครับจริงจังแล้วนะครับแล้วก็มาช่วยงานหลายๆอย่างที่อบจ.ลำพูนซึ่งเดี๋ยวปาล์มจะมาขายของให้กับทุกท่านฟังนะว่าวันนี้เรามีโปรเจกต์อะไรที่น่าสนใจอยากจะให้อาสาสมัครมาช่วยกันพัฒนาโดยใช้ความรู้ทางด้านดิจิตอลบ้างนะครับส่วนปันเจนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ในแวดวงวงการนะครับก็จะรู้ว่าคนนี้นี่ความสามารถสุดยอดมากนะก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ภายในพรรค ของปาเมื่อกี้คืออบจ.ลำพูนนะปันเจจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวข้องกับเรื่องภายในพรรคอย่างเช่นตามหน้าข่าวที่เคยมีคอมเมนต์หลายๆอย่างว่ากระบวนการการคัดเลือกผู้สมัครนะครับรวมถึงการติดตามการทำหน้าที่ของสสเราจะเอาแพลตฟอร์มดิจิตอลมาช่วยยกระดับยังไงบ้างนะครับรายละเอียดโปรเจกต์ต่างๆพวกนี้เดี๋ยวผมยกให้ ทั้งสองท่านเล่าแทน นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากสื่อสารกับทุกคนนะครับในช่วงสิบนาทีนี้ตอนเปิดงานนะครับผมอยากให้ทุกท่านมาร่วมงานในฐานะอาสาสมัครแล้วรู้สึกสนุก นะครับตอนแรกที่ผมเข้ามาทำงานทางการเมืองร่วมงานกับพรรคอนาคตใหม่นะตอนนั้นนะครับก็ได้ยินคำพูดอยู่ไม่กี่ประโยคที่บอกว่าการเมืองเป็นเรื่องสนุกการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน นะมันเป็นหน้าที่ของพรรคประชาชนที่จะต้องเปิดแพลตฟอร์มแบบนี้ นะครับให้ทุกคนที่อาจจะมีความจำเป็นทางชีวิตหลายๆอย่างแต่เรามีใจอยากจะมาพัฒนาบ้านเมืองใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีนะครับมาร่วมเดินทางกับพรรคได้แล้วทุกคนสบายใจมีความสุขที่จะเดินต่อไปร่วมกันกับพวกเรา นะครับก่อนเริ่มผมขอดูมือนิดนึงได้ไหมครับเข้าใจว่าวงวันนี้เป็นวงอาสาดิจิตอลเพราะฉะนั้นเราอาจจะ พูดภาษาง่ายๆแต่ว่าเราพูดภาษาดิจิตอลกันได้ใครเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer ในนี้บ้างยกมือให้ผมดูหน่อย อ่าหนึ่งท่านข้างหน้ามีอีกไหมเฮ้ยตอนลงทะเบียนมามีเยอะนะ อย่าคิดอย่าเขินอย่าเขินอ่ะข้างหลังอีกหนึ่งคนสองละ อ่ามีหลายคนมีหลายคนนะมีหลายคนอ่าสามคนแล้วครับเราขี้อายเราขี้อายนะฮะ ใครเป็นโปรแกรมเมอร์บ้างเขียนโค้ดได้ โอ้เยอะหน่อยโอ้โห เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วเราต้องการเราต้องการเราต้องการอยู่ ใครเป็น tester นะ นะแอมนี่ครับเจ้าของผลงานนะครับที่ทำเว็บไซต์เปิดเผยบันทึกกรรมการร่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับที่ตอนนี้ไลฟ์อยู่บนเว็บสภาแล้วคือข้างหน้าจริงๆมีหลายคนช่วยกันเนาะแอมคือหนึ่งในนั้นนะครับเอ่อมีใครที่เป็น บี เอ เป็น เอส เอ ไหมเป็น Analyst บ้างไหมครับ มีไหม สุดยอดเราต้องการตัวคุณนะฮะ <laughs> วันนี้ก็จะเห็นว่าเรามีอาสาที่มีทักษะ นะครับหลายๆด้านที่มาตอบโจทย์เรื่องการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิตอลนะครับทุกๆทักษะเนี่ยเราต้องการนะในการมาช่วยพัฒนาอีกหลายๆเรื่องผมยกตัวอย่างเนาะอันนี้พี่กดสไลด์ไปได้เลย ใช้เวลาสั้นๆนิดเดียวครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับคือเว็บทั่วไทยที่ตอนนี้ go live แล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของหน้านี้ได้มาจากอาสาสมัครที่ช่วยกันออกแบบ นะครับอาสาสมัครที่ช่วยกันออกแบบแล้วก็ ปาล์มอาจจะเป็นคนหลักที่เป็นคนขึ้นโค้ดให้นะครับถามว่าตัวเว็บทั่วไทยเนี้ย พูดโดยสรุปมันคืออะไรนะครับสิ่งที่ผมต้องการนะตอนนี้ก็คือเอาเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยทำยังไงให้ทุกองคาพยพของพรรคไม่ว่าจะเป็นคนในคนนอกผู้สนับสนุนพรรคสมาชิกพรรคทุกคนในประเทศนี้เห็นว่าเรากำลังขับเคลื่อนพรรคไปในทิศทางใดอยู่ ถ้าทุกท่านเข้าไปในเว็บทั่วไทย ดอท พีเพิลส์พาร์ตี้ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ณ วันนี้ จะเห็นพื้นที่แผนที่ประเทศไทยที่มีพื้นที่ส้มๆแบบนี้ครับบอกว่าในแต่ละเดือนทีมจังหวัดไหนจัดกิจกรรมมากน้อยเห็นสสเห็นสทเห็นสจเห็นทีมจังหวัดของพรรค นะครับลงพื้นที่ตรงไหนบ้างก็จะมีจุดขึ้น นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันแรก ผมแอบขายของนิดนึง นะครับที่วันนี้มีโปรเจกต์ที่แย่งปันเจมาพูดนะครับนิดนึงนะฮะอันนี้อยากขายเองส่วนตัวเรามีแผนที่จะทำเวอร์ชันถัดไปจากส้มทั่วไทยครับถามว่าส้มทั่วไทยเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามคืออะไรเราจะมีหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าคล้ายๆสมุดพกสส คำถามก็คือที่ผ่านมามักจะมีเสียงของประชาชนตั้งคำถามถึงพวกเราครับว่าโอ้ยสสพรรคส้มเลือกไปแล้วเนี่ยไม่เห็นในพื้นที่เลยไปทำงานอะไรตรงไหนอยู่นะครับแต่เรารู้ฮะว่าสสพรรคเราทำงานกันหนักมากแต่บางทีประชาชนอาจจะไม่เห็นหรือเราไม่ได้มีหน้าเว็บไซต์หน้าใดด้านหนึ่งที่คอยรวบรวมผลงานของเขา นะครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการลงพื้นที่ของเขาที่เราแสดงผลลัพธ์เป็นแบบ area base แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะทำอีกหน้าหนึ่งที่เป็นหน้า person based personnel based ก็คือเอาหน้าสสขึ้นมาเลย นะครับแล้วก็กลางลงมาตอนนี้พรรคประชาชนเป็นพรรคแรกในประเทศไทยนะครับพูดด้วยความภาคภูมิใจมาก ที่เรา เอ พี ไอ ข้อมูลเข้าไปที่สภาได้โอ้มันดูยากมากเลยนะประเทศนี้แต่เราทำได้แล้วนะเราทำได้แล้ว คือคือในโลกเอกชนมันดูปกติเนอะการ เอ พี ไอ เนี่ยแต่การ เอ พี ไอ กับภาครัฐนี่มันดูยากนะแต่ผมเชื่อว่าเราเป็นพรรคแรกในประวัติศาสตร์นะที่เรา เอ พี ไอ ข้อมูลกับสภาได้แล้ว ไม่ไม่ไม่ ทำหนังสือขอประธานวันนอร์ตรงไปตรงมานะขอประธานขอประธานสภาฮะแล้วก็ประธานอนุมัติแล้ว ตอนนี้ข้อมูลการประชุมสภานะครับการลงมติการประชุมกรรมาธิการการขับเคลื่อนงานทุกอย่างของสสเราในสภาข้อมูลอยู่กับพรรคแล้วนะครับแล้วเราสามารถที่จะนำมาแสดงผลได้เพราะนั้นต่อไปสิ่งที่เราอยากทำครับ ลดภาระการจะต้องทำรายงานตัวเองของสสลงให้น้อยที่สุดปล่อยให้สสเอางานเหมือนที่เรามีนโยบายคืนครูให้ห้องเรียนใช่ไหมเราคืนสสให้ประชาชนดีไหมฮะนะ เราคืนสสให้ประชาชน ไม่ต้องให้สสมานั่งทำรายงานครับ คุณโฟกัสงานคุณไปนะแล้วเดี๋ยวเราเอาข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับจากสภามาแสดงผล รวมถึงการลงพื้นที่ของสสก็จะอยู่ในหน้านี้ ฟีดโซเชียลมีเดียของเขาก็จะอยู่ในหน้านี้ว่าคุณสื่อสารอะไรบ้างอนาคตคุณเสนอกฎหมายอะไรบ้างก็จะอยู่ในหน้านี้เป็นหน้าสมุดพกสส โปรเจกต์แรกครับใครที่เก่ง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design อยากจะออกหน้าเว็บไซต์หน้าแบบเว็บไซต์สมุดพกสสให้กับเรายินดีฮะนี่คือโปรเจกต์แรกนะฮะแอบแอบขายตรงนี้ก่อน นะฮะ มีอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับพรรคด้วยนะครับก็คือในเรื่องของกระบวนการการคัดเลือกผู้สมัครซึ่งผมยังไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวให้ปันเจมาเล่าเนาะ เล่าเกี่ยวกับอบจนิดนึงนะฮะ เอ่อเรื่อง City Data Platform อันนี้หลายๆท่านน่าจะพอทราบข่าวอยู่แล้วผมข้ามไปเลยเนาะ ผมเอาเรื่องนี้ดีกว่านะครับ เรื่องนี้ดีกว่า สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจในงานท้องถิ่นครับ ไอ้เรื่องเปิดเผยข้อมูลงบประมาณเรื่องอะไรพวกนี้มันเบสิกแล้วเนาะแต่คำถามก็คือเราจะเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนมากกว่านี้ได้ยังไง ทุกท่านทราบไหมว่าการใช้จ่ายงบประมาณทุกอย่างเนี่ยนอกจากต้องยกร่าง ที โอ อาร์ รอผู้รับเหมามาประมูลแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากมากเหมือนกันไม่แพ้กัน ก็คือการตรวจรับงานจ้างใช่ไหมครับ การตรวจรับงานจ้างที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้รูปแบบคณะกรรมการเนาะซึ่งตอนเขาตรวจรับกรรมการลงความเห็นกันยังไงมันไม่เคยมีใครรู้ใช่ไหมครับ จะดีกว่าไหมถ้าเรามีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทุกถนนทุกไฟโซลาร์เซลล์ทุกโปรเจกต์ทุกอย่างที่ลงในพื้นที่ในเทศบาลต่างๆเนี่ยตอนตรวจรับงานจ้างให้ประชาชนก็ไปมีส่วนร่วมด้วย จะดีกว่าไหมถ้าเราออกคำสั่งในฐานะนายกในนามนายกว่าการตรวจรับงานจ้างของเทศบาลต่อจากนี้ทุกอย่างต้องมีความเห็นของประชาชนในพื้นที่มาประกอบ เฮ้ยดูซิคุณทำถนนใหม่อ่ะฝาท่อหน้าบ้านฉันเสียเสียหรือเปล่าผู้รับเหมารับผิดชอบไหม อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากผลักดันให้เกิดขึ้น เราอยากจะมีแผนที่แบบนี้ในเขตเทศบาลแล้วเราเห็นเลยว่าในแต่ละปีงบประมาณมีโครงการไหนที่ลงในพื้นที่บ้างโปรเจกต์ไหนดำเนินการอยู่โปรเจกต์ไหนกำลังจะตรวจรับงานจ้างเราให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการตรวจรับงานจ้างได้นะครับอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างเนาะ กับแพลตฟอร์มของท้องถิ่นดิจิตอลนะครับ ทุกๆงานที่วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนะครับผมตัวอย่างเพียงแค่พอนะครับไม่อยากใช้เวลาเยอะนะครับอยากจะบอกว่า Impact ของมันมากกว่าแค่ที่หนึ่งที่ Impact ของมันไม่ได้หมายถึงแค่อบจลำพูนที่เดียว นะเพราะความสวยงามของแพลตฟอร์มดิจิตอลคือมันสามารถสเกลได้ อนาคตที่พวกเราวาดฝันไว้ก็คือทุกๆที่ที่เราเข้าไปบริหารเราอยากจะมีแผนที่แบบนี้ที่กดเข้าไปแล้วท้องถิ่นทุกๆที่เราสามารถมองเห็นงบประมาณที่ลงไปนะครับมองเห็นการตรวจรับงานจ้างของประชาชนในพื้นที่มองเห็นการทำงานในพื้นที่ของสจของสทของสสขององค์คาพยพของพรรคประชาชนทุกอย่าง นะครับอันนี้คือ grand concept ของมันนะครับที่ผมเชื่อว่า แพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาอะไรหลายๆอย่างได้นะครับ ผมขอทิ้งท้ายนะครับช่วงต้นนิดนึงตรงที่ขอเล่ากำหนดการนะครับแล้วก็จะบอกบทสรุปโจทย์ในใจผมก่อนที่ส่งต่อให้ทางปาล์มเนาะนะครับงานวันนี้นะครับก็เดี๋ยวพอผมพูดเปิดเสร็จนะครับก็จะมีทางฝั่งของปันเจขึ้นมาเล่าให้ฟังว่ามีโจทย์ของพรรคอะไรบ้างของปาล์มจะมาเล่าให้ฟังในโจทย์ของฝั่งของลำพูน นะครับแล้วหลังจากนั้นอยากจะเปิดโอกาสให้ทุกคนช่วยกันแนะนำตัว นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีการให้ลงทะเบียนแบ่งกลุ่มกันนะครับจากโปรเจกต์ที่ปาล์มปันเจขึ้นมาขายเนี่ยแต่ละท่านสนใจอยากจะไป contribute อยากจะไปเป็นส่วนร่วมในโปรเจกต์ไหนเดี๋ยวเราแยกห้องกันคุยเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนกันมากยิ่งขึ้นคุยกันในรายละเอียดมากยิ่งขึ้น นะครับสุดท้ายตอนท้ายงานพูดง่ายๆเลยใครอยากพูดอะไรเราให้พูดฮะ แลกเปลี่ยนไอเดียกันได้หมดนะวันนี้อยากเป็นงานสบายๆพูดกันแบบเปิดๆนะครับอันนี้ก็คือ ภาพรวมนะครับของงานทั้งหมดในวันนี้นะครับสุดท้ายนิดเดียวครับก่อนส่งไมค์ให้ให้ปาล์มนะครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญโจทย์สำคัญของประเทศเราณตอนนี้เนี่ยก็คือความรู้สึกของประชาชนที่ขาดความเชื่อมั่นต่อรัฐนะครับหรือขาด trust สิ่งที่ทำให้เราขาด trust เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความไม่โปร่งใสนะครับการขาดประสิทธิภาพภาครัฐรู้สึกเงินภาษีที่จ่ายไปมันไม่คุ้มค่าเลยการขาดความเป็นประชาธิปไตยหรือว่าการที่ประชาชนไม่ได้เป็นศูนย์กลางของผู้มีอำนาจเนี่ยสี่ปอเนี้ยผมคิดว่าเป็นสี่เสาสี่ปอที่สำคัญ ที่ทำให้เรารู้สึกว่ารัฐนี้กำลังจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวเรารู้สึกว่าเราไม่ trust ในรัฐ ซึ่งความสวยงามของวงอาสาในวันนี้นะครับก็คือทีมดิจิตอลทุกคนเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านดิจิตอลจะเข้ามาแก้ไขปัญหาทั้งสี่ปอได้ทำให้ประเทศนี้โปร่งใสมากขึ้นการใช้จ่ายงบประมาณมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นประชาชนมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นนะเพราะนั้นก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วก็อยากให้กำลังใจ เราอยากจะทำให้งานของทุกคนมีความหมายนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อพัฒนาประเทศไทยต่อด้วยกันนะแบบที่ทุกคนมีความสุขนะครับไม่ต้องรู้สึกว่าเราเหนื่อยมากเกินไปก็วันนี้ขอขอบคุณแล้วก็ส่งไมค์ต่อให้ปาล์มครับผมครับ
ขอบคุณครับ เราคุยกันมาตั้งแต่แรกว่าพวกเราจะพูดให้น้อยที่สุดเนาะเพราะว่า
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งเราต้องขยันกว่า อันที่สองเราต้องแม่นกว่า และอันที่สามเราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่า แล้วก็เร็วกว่า อันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา